สู้ชีวิตมากนะนี่ ฝั่ง ฝั่งนี้ เป็นฝั่งนี้ ขอโทษนะ
โอ้โห
ป้ายฉัน
เอาติดต่อแหละ
ป้ายฉัน ป้ายฉัน
นกบิน ไป
ก็พอจะรู้อยู่แหละ
<coughs> ไอเลยพี่เอ้ย เอาโปรไปเลย วันนี้ต้นเดือน โปรวันแม่ นี่ไง
อืม
เมื่อก่อนนะสามพันเจ็ด เอาไปสองพันเก้าพอคุณพี่จ๋า
ไม่พูดเยอะนะ ใครเคยซื้อ
สองพันเก้าร้อยบาทพอจ้ะ
จัดให้แล้วพี่ของเยอะ มีหลายพันลูก
จริงๆอู้ย
โปรให้เลย
มาอีกแล้ว
มีหลายพันลูกมากนะคะ ราคาพิเศษให้เลยปะ ใครไม่ซื้อพลาด
พลาดแน่นอน
ราคานี้
เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ยังขายอยู่สามพันกว่า
ขายอยู่สามพัน
สามพันห้าเนาะ
อ่า ขายให้ลูกค้าไปสามพันห้า
เออ
ห้ามโกรธนะพี่ เพราะว่าหนูเพิ่งได้โปรมาวันนี้
เออ ใช่ค่ะ จัดโปร ช่วงเนี้ยแค่จะมีโปรให้เยอะเลยนะคะ อุ๊ย แต่อันนี้ธรรมดายังสวยเลยดูดิ สีเทาสีดำเท่มาก ช่วงนี้จัดโปรให้เยอะเลยค่ะ พี่ๆติดตามไว้นะ
สเวตเตอร์ฮูดอเมริกาหรือ ยู เอส นะคะพี่
ใช่จ้า รุ่นนี้เป็นงานเกรด B นะ B เบอร์สองนะคะ เดี๋ยวรีดให้ดูเลย อะไรนี่รีดเลย
มีทั้งของเอ่อ
ซิปสวมรวมกันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ
ใช่ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
ซิปสวมไซส์เล็กไซส์ใหญ่พี่จ๋า เกรด B อาจจะมีเปื้อนบ้างเลอะบ้าง พี่ๆไปคัดแยกทำราคากันอีกทีนะ ใครรับรีวิวส่งฟรีเลยจ้า
โอ้
ตัวนี้ก็สวยสกรีนสวย
พี่ส่วนมากลูกค้าหนูจะเอาไปซักก่อนอยู่แล้วนะสเวตเตอร์ฮูดอ่ะไม่มีใครเอาไปแล้วขายเลยนะพี่
จริงๆ ไม่ว่าจะฮูดหรอกเธอทุกอ่
ใช
ย่างถ้าเป็นงานกระสอบ พี่ๆจะต้องเอาไปคัดแยกหัวผ้าแยกสภาพ หลังจากนั้นก็เอาไปซักเอาไปรีดนะคะ เนี่ยบาง
มือสองนะคะ
บางตัวเป็นสกรีนสวยๆ แต่ไม่ใช่แบรนด์มันเป็นงานแบรนด์นอกอยู่แล้วพี่ โอ๊ยอะไร <laughs> ซึ่งเราอาจจะไม่รู้จักนะคะ เนี่ย อาจจะไม่ได้ดังในไทยอะไรอย่างนี้เนาะ อุ๊ยสวยนะสกรีนสวยจังเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยเอาไปคัดแยกได้เลย รีบสั่งรีบซื้อกันเลยพี่ เดี๋ยวหน้าหนาวของจะราคาแพงนะคะ
โอเคกระตุก
อืมเป็นอะไรเนี่ย
มินิมอลเลยตัวนี้น่ารักมาก
ขึ้นเลย เอาอหย่างอ่ะ
Abercrombie
อ้าวเออเป็นอะไรล่ะตัว
Abercrombie สวยๆตัวนี้
เออ มาละ
อืมการ์ตูน
โอ้ สีแดงสวยจัง เนี่ยมีซิปมีสวมรวมกันเลยนะคะ อุ้ยสีฟ้าพาสเทล
โปรคุ้มมากนะพี่นะราคาเนี้ย
สองพันเก้าคุณพี่ ไปหาที่ไหนนี่
ปกติลูกค้าซื้อห้าสิบกระสอบยังไม่ได้ขายราคานี้ให้เขาเลยนะ
จริงๆนะ พูดด้วยความสัตย์จริง จริงๆพี่
การ์ตูนตัวนี้การ์ตูน ตัวการ์ตูนค่ะ
อืม ดูแขนเขาดีน่ารักมากๆเลย เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกหัวผ้า
การ์ตูน
พี่ๆไปคัดแยกทำราคาได้นะคะ นี่สีฟ้าพาสเทลสวยมากๆ ป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะ ผ้ามือสองอ่ะ ขอให้ซัก ขอให้รีดพี่จ๋า จับราคาได้แล้ว และยิ่งสเวตเตอร์ฮูดนะ
ขายกันหลักร้อยอะ
ใช
แชมเปี้ยนพี่
่ อย่างอ่ะ คอฮาร์ท
อื ม ตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะ
โอ้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
แชมเปี้ยนตัวนี้ใหม่พี่ บางตัวก็คือใหม่เลย บางตัวก็มีเลอะบ้างเปื้อนบ้างเป็นปกตินะคะ
ตัวนี้ก็เท่ ตัวนี้เป็นซิปเนี่ย oversize สวยเลยอ่ะ โอ้โห ตัวนี้ Carhartt แต่เปื้อนหน่อยคุณพี่
เอาไปซักโถ
เอาไปซัก เอาไปรีดนะคะ อย่าลืมนะพี่ สเวตเตอร์ฮูดเนี่ย ใครขายอย่าลืมต้องมีอุปกรณ์วิเศษ เครื่องตัดขุย เพราะว่าเขาจะมีปัญหาบางตัวขุยขึ้น ใช้ไม่ต้องทิ้งนะ ไม่ต้องกรรไกรตัดหรือคัตเตอร์ตัดเสี่ยงกับเสื้อจะขาดนะคะ ให้ใช้เครื่องตัดขุยเสื้อ ป่านนี้ยังหาไม่เจอเลยพี่ ไม่รู้ไปไว้ไหนเนี่ยซื้อมาใช้เอง
พ่อค้าแม่ค้ามือสองใช้กันทุกคนนะพี่
จริงๆไม่ใช่แต่กับฮูดนะ กับเสื้อยืดเขาก็ใช้
เสื้อยืดธรรมดาเขาก็ใช้กัน ตัวนี้แบบสกรีนเท่
กำมะหยี่ สวยจัง
ๆมีทั้งสีพื้น มีทั้งแบบ
ลายสกรีน
ลายสกรีน หรือบางตัวเป็นปักเจ๋งเลย
ฟอนต์ ไม่เจ๋งมาเร็วจังเลยเนี่ย
สีพื้นก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวย
มีเล็กมีใหญ่คละกันเลยนะพี่ S M L X L เลยนะโอ้ตัวนี้หล่อจังเลยเนาะ สีดำแบบดำเลยอ่ะพี่ เดี๋ยวถ้ารีดขึ้นมานะเห็นทรง อันนี้โปรให้ สองพันเก้าร้อย นะคะ เมื่อ สองสาม วันก่อนยังขายอยู่ สามพันห้าร้อย อยู่เลยนะคุณพี่
สเวตเตอร์โปโลแบบนะแพงนะ
เขาโกรธหรือเปล่า ลูกค้างอนแล้วเพราะว่า
อืม
พอดี สีสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยพี่ดูดิ
อือหือ
สีดำสวยๆเลย บางตัวก็หล่อเลยอ่ะพี่
อืมเห็นหน้าก็บอกไปซื้อที่ไหนก็ได้
My the Gap ดูดิ
ตัวนี้เป็นงานซิป สกรีน
สวยเห็นปะ
ตัวนี้โปโลแต่
นี่เป็นสวมสวมก็หล่อเนี่ย
โปโลแต่ไซส์เล็ก
อืมน่ารักนะคุณพี่ น้องๆวัยรุ่นเนาะตัวเล็กๆใส่อ่ะแต่สีสวยมากเลย
อืม เด็กนักลงนักเรียนใส่ไปเรียนคุมใส่คุมไปโรงเรียน
อืม โปรให้ สองพันเก้าร้อย นะพี่
อุ๊ย กล้ามอย่างน่ารักเลยครับ กล้ามฮูดครับ
เก็บตกคนมากเลยนะ ไหน
ต้นทุนตกตัวละเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหสวยจังเลยแก๊ปบิ๊กโลโก้
สามสิบบาทเองมั้งพี่ ใช่ปะวะ
ประมาณร้อยตัวใช่ไหม
สามสิบ สามสิบห้าบาทอะอะ
เธอยี่สิบเก้า
ก็ตีไว้ไง ตีเผื่อ
ตีเผื่อห้าบาทเลยเหรอ
เออ เอช แอนด์ เอ็ม
ห้าบาทร้อยตัวเผื่อห้าร้อยเลยนะ
เอาเผื่อไปซักไปรีดเผื่ออะไรตีต้นทุนให้ลูกค้าแบบ
สองพันเก้าเนี่ยหารร้อยตัว มันตกยี่สิบเก้าบาท
อืม
สามสิบก็ได้อะเผื่อค่าส่ง พี่ดูแก๊ปบิ๊กโลโก้
เผื่อเผื่อไว้ขนาดเผื่อให้นะ
เผื่อเยอะด้วยนะ
ต้นทุนหลักสิบ พี่เอาไปขายได้หลักร้อยถ้าตัวสวยๆ
ตัวธรรมดาไม่มีแบรนด์สภาพไม่สวยเท่าไหร่ขายห้าสิบหกสิบก็ได้นะพี่แต่ตัวไหนสวยๆอ่ะแปดสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่ร้อยห้าสิบแล้วแต่ตัวนะคะไปคัดไปแยกทำราคานะเนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
อืม ใช่ ดาว เออ ซุปเปอร์ดาว
เนี่ย ตัวนี้ขายตัวละร้อยก็ได้เนี่ยพี่สกรีนสวยๆอย่างเงี้ยเอาแต่ให้เอาไปซักเอาไปรีดก่อนนะคะ ผ้ามันออกมาจากกระสอบมันจะแข็งๆพี่แต่ถ้าพี่เอาไปซักเอาไปรีดนะผ้ามันจะนุ่มฟูขึ้นมานะคะ
ซี เค ค่ะ
เพราะว่ากระสอบหนึ่งอ่ะพี่ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วจะขายราคาเดียวกันได้ทั้งหมดนะ เนี่ย แปดสิบร้อยหนึ่งก็ได้เนี่ยตัวที่แคร์ถือเนี่ย
Superdry ค่ะ Superdry เห็นเขาประมูลกันห้าร้อยบวกนะ
อืมขายแพงอ่ะ
เห็น
Superdry เป็น
เห็นประมูลกันใน
แบรนด์ห้างอ่ะ
ใน
ต่อต่อ
ในเน็ตอะในเน็ตอะเออในในโซเชียลอะ
อุ้ย ซี เค
เห็นประมูลกันห้าร้อยห้าร้อยบวกนะ
ตัวเนี้ยซี
Superdry เนี่ย
เค ค่ะ
ไม่รู้สึกเป็นอะไรเนี่ย
เออเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยหลายรอบแล้ว
เน็ต
จะตังจ่ายยังวะ
อ่านไม่ยัง แบรนด์สีสวยมากอืม
อืมแวนมินิมอลแบบ
เนี่ยสีพื้นก็สวยนะ
ทำอะไรอะ
<laughs> แอบดูอุ้ย
ตกแบบแรงมาก
เนี่ยอันเนี้ยคือสีพื้นโอนาวีสีพื้นเนี่ยค่ะ
เป็นอะไรวะเนี่ย
สีพื้นก็สวย มินิมอลสีพื้นอะไรอย่างเงี้ย
แวนครับปักมินิมอลมากๆคุณพี่โอ้โหออกอารมณ์แบบขอบเลยนะน้องๆวัยรุ่นชอบนะคะอันนี้หัวผ้า
อืม อันตราย
เนาะ
อืม
เขียวสวย
หยิบสีเหลืองไม่มี
ดูดิ สีแบบสีพาสเทลเนี่ยสวยมากเลยอะ
มันไม่มีไม่ มันไม่มีแรงมันต้องมีสีเหลืองบ้างแรงไม่เหลือง
เนี่ยดูดิเธอ สีเขียวตัวนี้ก็สวยมากเลยอะ อะไร ยู เอส เอ
พี่สีพื้นตัวนี้สวยมาก
สวยค่ะ บางคนขอสีพื้นล้วนแต่ไม่มีคุณพี่โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย บาทนะคะปกติขาย สามพันห้าร้อย แต่จริงๆเราขายกันอยู่ สามพันเจ็ดร้อย พี่แล้วก็มาเซลล์เหลือ สามพันห้าร้อย นะคะแต่เดือนนี้พี่เราจัดให้ก่อนเลย สามพันห้าร้อย ไม่ขายขาย สองพันเก้าร้อย บาทจ้า
จัดนะไม่เคยนะราคานี้แต่
ไม่เคย
ถ้าไม่ได้ของมาเยอะอะไม่ขายนะพี่อีราคาเนี้ย
ใช่
สีดำก็สวย
อืมซิปฉันหายไปไหน
เอ้ยเนี่ยกำมะหยี่น่ารัก
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักนะเด็กนักเรียน
ใส่คลุมอ่ะ
เออใส่คลุมไปโรงเรียน
มีทั้งซิปทั้งสวมอ่ะพี่ในกระสอบนึงอ่ะ ไปคัดไปแยกทำราคาอุ้ยสีชมพูสวยจังเลย
สีแดงแดงเลย
ขึ้นยังอ่ะสีพื้นสีชมพูอย่างเงี้ย เนาะ
แดงแปลกๆแดงมากตรงนี้แดงแบบ
เอาไปไว้กับโทนสี พื้น เนี่ยสีเขียวออกมาก่อนพี่แม่ เออ
อืมฉันชอบสีน้ำเงินนะเอ้ยไม่ใช่ สีเทา
เทา เนี่ย
แน่ใจนะ
สีพื้นอย่างเงี้ยพี่เราเอาไปอยู่ในแบบ นะ
เนี่ย
สีพื้น
สีเทาสวย
โอ้โห Under Under big logo สีชมพูสวยมากโอ้ยป้ายบิน
อ่า
Under
สีดำเลยไม่สวย
บางคนนะเห็นเขาไลฟ์ขายกันนั้นน่ะพี่ กว่าเขาจะมาไลฟ์ขายนะ เขาผ่านหลายกรรมวิธีนะคะ ไม่ว่าจะซัก ไม่ว่าจะรีด ไม่ว่าจะตัดขุยนะคะพี่
เออมันสวยอะ ไม่สวยนะคือดูเลย เออ ที่ข้างหลังมีลายที่เคยใส่มา
ใครจะรับรับได้เลยเนี่ยพี่มีตั้งแต่ไซส์เล็กเลยนะ S M L X L เลยนะ คุ้มมากๆเลยนะคะ การ์ตูนสวยน่ารัก
อุ๊ย อันนี้คือสวยอ่ะนิวยอร์กซิตี้อ่ะ
นิวยอร์ก ปักเลย
two-tone ค่ะตัวนี้
เป็นปัก
two-tone นะคะ เทาดำ
สีพื้นสี standard เลยเทาดำ ปักน่ารักมากเลยอ่ะเธอ
นี่ สีดำสวยนะแต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะเวลาเข้ากล้อง เนี่ยใหม่มากเลยเนี้ย เอ็น วาย พี ดี
ใครสนใจนะคะพี่ใครจะสั่งใครจะซื้อนะ รีบเลยนะจ๊ะ โอ้สีนี้สวยจังเลยเธอ
โปรให้แล้วพี่ราคาเนี้ย
โปร สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
อุ๊ย สปอน
ส่งซ่อม ได้ปะ ไม่ไหว
สี
ปังไม่ไหวคุณพี่
หนึ่งกระสอบมีกี่ตัวเราเราอ่านไปแล้วเนาะ
ยังไม่ได้อ่านเลยนะ
ยังไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ประมาณหนึ่งร้อยตัวบวกลบพี่
ในนี้ไม่มีคอมเมนต์เนี่ย
อืมไม่ขึ้น
หนึ่งร้อยตัวบวกลบ สี่สิบห้ากิโล อาทิตย์ที่แล้วหนูขายสามพันห้า
จริงๆ คือโปรให้พี่ๆเลยนะคะ เผื่อใครจะซื้อในช่วงนี้นะคะ เป็นราคาที่แบบกำลังดีเลยคุณพี่
หาอะไร
ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วหรอกไม่กี่วันเนี่ยก็มีคนสั่งเลยสามพันห้า
อืม เรามาดูกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเรามันเลื่อนนี่ว่ะ พี่ under ตัวนี้พอรีดมาแล้วสวยอ่ะ
อืม
ป้ายนี้นะ
นกแก้วครับ อุ้ยรีดมาแล้วสวยเนาะเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
โอเค
นี
เออเห็น่ละ
อันนี้ขนาดสีพื้นธรรมดานะเนี่ยรีดออกมาก็
ปังอยู่เด้อสีพื้นเนี่ย
อุ๊ย อันนี้คือน่ารักมาก
ตัวนี้มินิมอลมากเลยเนาะ น่ารักมาก
แบรนด์อะไรวะ Abercrombie เหรอ สวยมาก
แวนตัวนี้ปักมินิมอลนะคะ ตรงกลางคือปักนะ อุ้ยดูแขนดิ แขนเป็นลายตารางเลยจ้ะ แก๊ปบิ๊กโลโก้ครับ ใครจะรับรีวิวใครส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่ๆ ส่งฟรีรีวิวเนี่ย บางตัวก็แบบมันเป็นแบรนด์นอกอยู่แล้วอะค่ะพี่ บางตัวสกรีนสวยทรงสวยแล้วคัดเป็นหัวผ้าได้เลยนะ จับราคาได้เลยนะคะ อย่าลืมเอาไปซักเอาไปรีดนะ สำคัญที่สุดนะคะ ตัวนี้สวยมากเทาดำ ราคามีกี่ตัวพี่โปร สองพันเก้าร้อย บาทเพิ่งโปรวันนี้นะคะ สี่สิบห้า โล หนึ่งร้อย ตัวบวกลบค่ะ มีทุกไซส์เลย S M L X L นะคะ เนี่ย อันนี้คือรีดแล้ว แต่อย่าลืมนะพี่ๆ เวลาเอากระสอบมาอ่ะต้องซักต้องรีดนะคะ พี่ๆจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ
อืม อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันเนาะรีบไม่ทัน
นิวยอร์กซิตี้ตัวเนี้ยสวยนะ สีดำแบบดำเลยอ่ะ
อืม
อ้าวพี่นงนาถรับขอบพระคุณมากค่ะกระสอบนี้ได้ทุกตัวเหรอคุณพี่เอ้ย
ขอบคุณค่ะ สีพื้นก็สวยแต่รีบไม่ทันนะพี่
สีพื้นก็สวย สีพื้นจะขายง่ายนะคะ
ใช่ เด็กวัยรุ่นชอบเนี่ย
เออ เอาป้ายมาให้ลูกค้าแคปก็ได้เธอ
อันไหน
อ่า
สอง
เนี่ยแหละ อ่ะ เออ อันนี้ก็สวยนะ
ตัวนี้สวยพอรีดออกมาแล้วอะ
อ่ะ คุณพี่จ๋า แล้วเถอะมาเถอะอันนี้หน่อย
อะไรคะ อ๋อ Superdry
เอาซุปเปอร์ไดอ่ะถือไปเลยเธอถือไปเลย
นี่ Superdry เห็นไหมเธอ เธอกัด
อันนี้อยากให้เห็น under ด้วยอ่ะ
เกี่ยวดิ
เกี่ยว เกี่ยวกับอันไหนดีอ่ะ
เกี่ยวได้ ไม่ได้เลยต้องต้องอยู่ตรงนี้ ต้องมีมืออยู่ตรงนี้
อ่ะ อะไร อะไรจับให้พี่หน่อย
อืม ได้ปะเลย เห็นปะ
เออ เดี๋ยว อ่ะ ใครสนใจคุณพี่แคปหน้าจอได้เลยนะคะ โปรโมชั่นให้ สองพันเก้าร้อย บาท สเวตเตอร์ฮูดเกรด B นะคะ สนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ